สวัสดีครับผม MK2 ตอนนี้อ่านมังงะเรื่องไปต่างโลกวันแรกก็ได้เมียซะแล้ว ตอนที่หก เออ ก็มาถึงตอนที่หกแล้ว ตอนนี้ผมพากย์แบบไม่ได้พากย์สดนะครับ พากย์พากย์แบบภาพไม่สด มันพากย์ยังไงวะ งั้นเราไปรับชมคลิปกันเลย ไป มันพออยู่ คือจะได้มีสลามตัวอันใหญ่ อืม แล้ว จะเป็นสลามงั้นเหรอ ใช่แล้วครับ เห็นว่ามันอยู่ในป่าทึบตาทอนเหนือได้ยินว่า เวทลมมีผลต่อมัน อืม สลามงั้นเหรอ งานเมื่อก่อนฉันก็เคยสู้ กับพวกมัน ลำบากพอตัวเลยล่ะ มัน มันเป็น monster ที่ยืดหยุ่น ไหน เอ่อ ไหนจะแยกตัวไม่จำกัดอีก ถ้าไม่รีบกำจัดแกนมัน พวกมันก็จะแบ่งตัว ออกไปเรื่อยๆ ตอนโดนโจมตี สลามยักษ์มันก็เป็นสลามเหมือนกัน แต่ เวอร์ชั่นตัวใหญ่กว่า ใช่ไหม ใช่แล้วครับ เพราะแต่พอมันกลายเป็นสลามยักษ์ไปแล้วมันจะต่างออกไปนิดหนึ่ง พวกดาบจะไม่มีผลกับมัน ต่อผลต่อมันนะครับ แล้วนักเวทของ พวกเขาก็เหมือนกัน จะมีเวทที่ใช้ต่อสู้กับสลาม ไม่ค่อยดี นะครับ ถ้าเป็นเวทของคุณ คงจะช่วยเราให้ชนะมันได้แน่ เพราะงั้นให้พวกเรายืมพลังหน่อยเถอะนะครับ มหาเวทงั้นเหรอ ถ้าเป็นคนแบบนั้นฉันก็รู้จักอยู่นะ ความจริงคือตอนนี้พวกเราเป็นนักผจญภัยแรงเจ็ดกลุ่มเดียวของหมู่บ้าน แล้วงานแบบนี้ที่ได้รับมอบหมายโดยตรงจากกิลด์ ด้วยขอคืนงานคงยากเกินไป พวกเราเลยปฏิเสธไม่ได้นะครับ พวกเขายังจ่ายค่าอาหารให้ผมด้วยครับ มันก็ไม่ได้เป็นงานที่อันตราย และไม่มีอะไรหรอก แค่เป็นงานปกติงานหนึ่ง ไม่เป็นอะไรหรอก เนาะ แต่วันนี้ก็เกือบแย่แล้วเหมือนกัน กูเกือบตายเลย บอกเอ้ย ไม่คิดว่าจะเจอพวกกอบลินอยู่แถวนี้ เจ้านี่ดันใช้เวทกับพวกกอบลินจนหมด งั้นเขาก็ไม่มีประโยชน์แล้วสิ ดีโด มันมาทางนี้แล้ว ถอยเดเลยดีกว่า เดี๋ยวสิขาฉันมัน อย่าทิ้งผมไว้ รอเดี๋ยวก่อน อ่า ตาหลุดเลย เออ ตาหลุด อ่าตะโกนแรงไม่ได้เพื่อนบ้านยิง อ๋อเข้าใจแล้ว ฉันกลัว ฉันกลัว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 โคตรกลัว กลัวกลัวกลัวทำไมมันกลัวยาวจังวะ แต่ที่มาถึงโลกนี้เราก็รู้สึกแปลกๆ คงเป็นเพราะผลจาก skill กล้าหาญนะมั้ง แต่จริงๆแล้วนะ skill เรา งั้น skill เราก็หายไปแล้วสินะ สินะนั่นนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ใช่แค่เรา แต่ยังพรากสามชีวิตไปอีก ทำไมทำไมเวลาถึงยาวจัง ต้องมาต่อสู้กับความตายนี่ไม่ใช่เกมนะ ถ้าเรากลับไปโลกเดิม ของเรา เอ๊ะ อะไรเนี่ย เราจะลังเลทำไม ก็นี่เป็นโลกที่เต็มไปด้วยเลือด ทำไมต้อง คุณอากิโระ กอกกอกกอกคุณอากิโระคะ คุณยังตื่นอยู่ใช่ไหมคะ เออ กูตื่นอยู่ ลิเทียมีอะไรหรือเปล่าครับ ถึงมาดึกขนาดนี้ เออ คือว่าฉัน เอ๊ะ คือวายขอโทษค่ะ ฉันขอโทษจริงๆ เออ มันก็ต่างจากที่เราฝันอยู่ มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นไม่เป็นอะไรครับ ไม่เป็นไรจริงๆหรือเปล่าครับ เป็น เป็นห่วงเรื่องนั้นอยู่เหรอ ครับ ไม่ใช่เรื่องนั้นค่ะ คุณอากิโระกังวลเรื่องนั้นอยู่หรือเปล่าค่ะ แต่คุณไม่เป็นไรแน่ๆนะ เพราะสลามมันช้ากว่าหมูป่าเยอะ ถ้าสถานการณ์ไม่ค่อยดีค่อยวิ่งออกมาเลย พลาดนิดพลาดหน่อย ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกค่ะ ยังไงก็คุณอากิโระต้องปลอดภัยแน่ๆ แล้วถึงยังไงคุณก็เป็นสามีของฉันนะคะ เออ เนาะนั่นสินะยังไงผมก็ต้องกลับมาปลอดภัย แล้วหลังจากนั้นก็ที่ร้านลูกเจี๊ยบว่ายน้ำด้วยกันสินะ เอ๊ะฉันจริงจังอยู่นะ เอ๊ะ แล้วจริงๆ เมื่อกี้ผมสั่นไปทั้งตัว ผม ทั้งกลัวทั้งกังวล แต่ยังไงก็ที่โลกนู้นก็ไม่มีอะไรหรอกอยู่ แต่พอผมได้เห็นหน้า ลิเทียแล้ว ความอ่อนไหวมันก็หายไปเลยค่ะ เอ้ยครับ เออครับดีวะ ฆ่าทำไมวะ ถ้าฆ่ามันก็ตาย เออกูพูดอะไรเนี่ย เอ๊ะคือตอนนั้นเรากำลังทำหน้าแบบไหนอยู่นะ ถึงจะไม่ค่อยดีแต่ก็เข้าใจ ดีใจนะที่คุณมีความรู้สึกประโยชน์กับคุณบ้าง คุณอากิโร่คะ คือว่าอะไรจะมี ฉันมีอะไรจะขอ เรื่องที่พวกเราเรียกกันมาตลอดค่ะ ลิส ลิสเรียกฉันว่าลิสนะ เออ ผมเรียกลิสได้ไหม แต่ผมก็ยังยิ้มอยู่เนาะเลยนะ อาวุธใหม่หนึ่ง อี เอ ในฐานะเด็กใหม่ผมอาจจะเป็นภาระอยู่บ้าง แต่วันนี้ก็ขอฝากตัวด้วยนะครับ อืม อืม ก็จบไปแล้วครับสำหรับไอ้มังงะเรื่องไปต่างโลกวันแรกก็ได้เมียซะแล้ว ตอนที่หก ตอนที่เจ็ดผมก็จะทำมาเรื่อยๆนะ ถ้าใครอยากรับชมก็ติดตามช่องผมไว้นะ ตอนนี้ช่องผมก็หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดซับแล้ว เย่ดีใจ ซับมันพุ่งไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบซับแล้ว แต่ไอ้จำนวนการดูเฉลี่ยเจ็ดเจ็ดหกแปดคน บางทีก็มาหนึ่งคน มีคลิปหนึ่งผมเพิ่งลงไปหนึ่งนาทีมั้ง มีคนมาดูแล้วหนึ่งคน เย่ดีใจจัง เออ ก็พูดแค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปยาวเกินไป เออ นี่ก็เจ็ดนาทีแล้ว รู้ไหมว่า ผมอัดคลิปนี้มาเป็นชั่วโมง ชั่วโมงเก้านาทีแล้ว ผมเริ่มอัดตอนสิบห้านาฬิกา เออ สิบห้านาฬิกาตรง แล้วตอนนี้ปาเป็นสิบหกนาฬิกาเก้านาที เครดิตผู้แปล แล้วแต่แม่แมว แล้วมันทำไมถึงต้องแล้วแต่แมววะ แม แมว แมว ไม่ใช่แม่ แมว เออ จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะ